สัทธังสรณังคัจฉามิอุวิยัมภิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสมาทิยามิอะระหานานังเวระมะณีสิกขาปะทังสะมาทิยามิอะระหานานัง <mí> <arts -fueling>, <aún> <yelled> ที่ว่า้เไม่มาไดสนตรวัวไม่เป็นไรใจใส่เอา กช้ม,ม sociedad, Unidos, 謝謝ูไว้เขาไม่ดรูกิด้นเอใจเราะใจสำคัญใจที้สำคัญมากชีวิ

มาเตมุ่เนี่ยงานเจ้าบานขาดดังลับมาส่ทักเลยใอไมเถ้าสั่เมื่อบัไขเนี่ยาวใส่้าองเรอนี่ปาเจ้างวคือรับ

สัพพิวาลานิโอนโชีามาสาธุโนพันเตอิมานิมัตตกพัสลานิปฏิกาหาตูอัมหากันอาตาปิตูอานิตัจา ทายาสุขายา,ข,า,ยาข้าพเจ้าทั้งหลายพักศกาพัตตาหา,า,ารเครื่รองสังฆทานวันทั้งหลายเหล่านี้แต่พระภิสุสงฆ์ขอพระภิสุสง คุณจีวอพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแต่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยคนที่ร่วงรับไปนานแล้วด้วยอันด ท่านเหล่าน,นั้นตกทุกข์คอยพ้นจากทุกข์ถ้าท่านเหล่าน,นั้นถึงสุขขอยสุขยิ่งขึ้นไปตลอดการลับรัก